สวัสดีครับช่องพาย love ครับ มาดู ว่าใครมา อ๋ออยู่คนเดียวด้วยน่ากลัว มีแต่โจร โอ้
เจออะไรหน้าตาดีขนาดนี้
โอ้ยโอ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย อยู่คนเดียว แต่เสียงดังหลายๆที่ตื่น หนุ่มหมาเห่า
มาเห่า
เปิดหน้าแต่แม่มาสิเฮา เฮ้ยหมากัดด้วยมาลอยเหลือแล้ว
น้องน้องเล็กจำ ไม่ได้แล้ว
เสวัสดีครับสวัสดีครับ ป๋อง ป๋อง
อย่าเห่า อย่าเห่าอย่าเห่า
love จำได้ไหม love
หูหลุหูหลุหูหลุเลยหลบเดี๋ยวเสียงเริ่มมีเสียงวะ
มี
เสียงเสียงก่อน
ให้แม่พิมพ์ โยนไปเลยนะครับ ควรจำเป็นอยู่ครับควรแท้ไม่อยู่นะครับ
เฮ้ยมันร้อง
โอ้น้ำทะเลตรงนั้นทำไมมีน้ำเจิงนอง
ใช่ปะ
จริงๆก็มาบ่อยครับ ผมจำไม่ได้
แก๊งหน้ากาก มาเยี่ยม love กับแม่พิมพ์ นะครับ พี่บุญหลายพี่บุญหลายกับพี่การ ขอบคุณครับหรือยัง love love ครับ ขอบคุณครับเร็ว โอ้ ลูกข่อยเว้าง่ายง่าย ใส่ง่าย แม่ออกแทนครับลูกผม <laughs> แม่ออกแทน พี่ป๋องจำได้ไหมใคร ไปไหนต่อไปตากข้าวซอยในเด้อ
ไปตามข้าวต่อเกี่ยวกับว่า
มาละมานี่ว่าเกี่ยวเขา
เอาลูกไปเกี่ยวเขา
งานลูกไปเกี่ยวเขา
ไม่แน่ใจครับไปแล้ว
ก็สังเกตดูเหมือนไม่มีเวียกนะ
เรียกเยอะวันนี้เรียกเยอะ
<laughs> ไม่ตากไม่ต้องช่วยหรอกช่วยกอบ
อ๋อกรอบกรอบกรอบไปขายใช่ไหมครับ
กอบใส่ถุงปุ๋ยขึ้นเล่าหะนะ
เอาหรือว่า
ถ้ากอบไปขายกอบเองก็ได้ <laughs>
อ๋อกรอบขายรักนะ
บอถ้ากอบขึ้นเล่านะต้องหามูนะแต่ว่าถ้ากอบไปขายนี่ไปเองก็ได้
ผมไปยังกันเกี่ยวเสร็จปุ๊บบอกรถไปเลยครับไปเลย
ก็ลุงลุงเกี่ยวเขาเลยนะพี่ลุงไปเกี่ยวเขาแล้ว เลยปล่อยถิ่มไว้สองคนแม่นเลย ไม่ได้ไปไหนครับ พี่ป๋องจำได้ไปป๋อง เขาเปิดหนาไป <laughs> love เคิร์ฟครับ แก๊งหน้ากาก พี่บุญหลายพี่การนะครับมาเยี่ยมชาย love กับ พี่อย่างน้อจำจำจำชื่อเงาะบ่ได้ ไม่รู้จักชื่อครับ มาเยี่ยมแม่พิมพ์กับพี่ love ชาย love ชาย love อยู่กับแม่นะครับ ไปแล้วครับหนุ่มๆ หนุ่มๆเอากล้วยมาแจกเด็กๆนะครับ วันนี้แม่ love ก็ไปแสดงความยินดีกับ บ้านน้องดาวพ่อเลินแม่วอนนะครับ ไปฮอพี่น้องไปฮอไปฮอลาบหมู <laughs> ซอยยี่ยี่สิบบาทฮอจนว่าถุงขาดพี่น้อง ไปแสดงความยินดีกับบ้านน้องดาวมงคลด้วย นะครับบ่ได้เอาเลิฟไปพี่น้องพ่อบ่ว่างพ่อไปเกี่ยวข้าวครับ อีพ่อเกลิมลงมือเกี่ยวเขาล่ะ แดดออกล่ะ แม่พิมพ์กับคุณชาย อยู่กับแม่ อ่าพี่ป๋อง พี่ป๋องเห่าเลย คนแปลกหน้านะป๋องเนาะ เห่าเสียหน้ากลัว อ่าเฮ็ดตัง บรรยากาศหน้าตาข้าวมากเลยแดดจังสีละพี่น้องตากเขา สองแดดเอาขึ้นเล่าเลย มันจึงบ่หักพี่น้อง ผู้ลางคนก็ตากเขาสามสี่แดดพี่น้องบ่ต้องตากแห้งปานนั้นดอกถ้าเราตากน้ำลาดยางแม่เลยมีแต่สองแดด ถ้าตากช่วงเช้านี่แต่เช้าย้ายแต่เช้าแบบนี้นะพี่น้อง พรุ่งนี้ตอนบ่ายๆก็กอบเก็บขึ้นเล่าเรียบร้อยไว้ถ้ากินมันจังอัน เม็ดไม่หักนะครับตากหลายแดดหลายเม็ดมันหัก พอเลิฟสิเอาเขามาให้แม่เลิฟตากอยู่ผีบ่ฮื้อสิตากอยู่บ้าน อยู่บ้านพื้นดินก็แฉะพี่น้องพื้นดินยังมาท่านแห้ง แล้ววิ่งยังเด้อนี่ ดูลำหญ้า เวียงใส่พี่ป๋อง แต่พี่ป๋องอยู่ไกลครับ เวียงทำไม เดินยำจนว่าหญ้าแตกหมด เจ็บกินก่อนได้ไหมวะนะ คุณชายคุณชายอย่า อย่า ไม่มียังกินหรอกลูกบ่มีแนวกินไม่มีแนวกิน ไม่มีแนวกินเฮาอยู่ทำนี่ พักผ่อนก่อนพักผ่อนนอนไว้เร็ว พักผ่อนนอนก่อนเร็ว พี่ป๋อง ทำไมนั่งใกล้แท้ระวังเด้อ ระวังมือเขาเด้อขาเข้ามาแล้วเด้อ ขาเข้ามาแล้วเด้อ พักก่อนลูกพักก่อน มานอนเร็วนอนเร็วเร็ว พี่ป๋องครับ ป๋องครับ ป๋อง รอให้ love นอนก่อนครับ จะหลับแล้วครับหลับแล้วครับยืนหลับแล้ว ไม่ไฟไม่ไหวอย่าฝืนนะ love มานอนแล้วลูกเร็ว มานอนมาเอานอนลงเร็ว เอานอนตึมๆเร็ว ต้องอยู่เป็นหมู่เออเออ เออเอานอนลงนอนลงเร็วเร็วเร็ว อ่านคนเก่งคนเก่งนอนลงเร็วเร็วเร็ว บรรยากาศน่านอนมากเลยครับ ลมเย็นวอยวอยครับ เอานอนลงครับเอานอนลงครับไม่ไหวก็นอนครับอ้าว เอ็น ตุ้ม เรียบร้อยไปหนึ่งลายครับ นอนแล้วครับ love พี่ป๋องครับ พี่ป๋องทำไมไม่นอนเหมือนกันครับ ป๋องครับ มองกล้องหน่อยเร็ว นั่งเฝ้าน้องเลิฟ พี่ป๋องนั่งเฝ้าน้อง love ครับ พอก่อนพอก่อนพักก่อนลูกให้ลูกนอนก่อน กินตั้งแต่เช้าหรอ ให้น้องตื่นให้ลูกตื่นก่อนยังค่อยกินน้ำ ตั้งแต่เช้าแล้วไม่ไหวแล้วครับ เอานอนลงเลยลูกนอนลงเพียม นอนลงแล้วนอนลงไม่มีใครอยู่ เงียบเงียบนอนลงเลยลูกแล้ว ตอนกลางคืนก็นอนมาอิ่มพี่น้องเอ้ยยุงหลาย ยุงเยอะ ยามใดจังสิหมดยุงดอกเป็นเดือนสองเดือนผุนแล้ว ช้างช่วงนี้จะผอม นอนไม่อิ่มครับ ลดหุ่นไปในตัว แต่พี่ป๋องเรานอนใกล้ๆน้อง love นะครับ อีกสามสหายไปไหนไม่รู้ อ๋อ อยู่นี่อีกหนึ่ง แล้วอีกสองอยู่ไหนไม่รู้ พี่ดุกอยู่ไหนพี่ดุก อย่าเสียงดังดุกพี่ดุกอย่าเสียงดัง ถ้าจะมานอนก็นอนดีๆกับน้อง อย่าส่งเสียงให้น้องนอน ตรงไหนเย็นเอาเลย เอาตรงไหนเย็นพี่ดุก ตรงไหนเย็น ตรงไหน อย่าขุดอย่าขุด อย่าขุด มันเป็นหลุมเป็นบ่อ คุณชายสายนอนจริงๆครับ บ้านเมืองเขาขี่รถแตกเฮิมเฮิม ผมนอนอยู่บ้านครับ เพราะว่าพ่อผมไม่ว่าง พ่อผมไม่ว่างเลย ช่วงนี้พ่อผมไม่ว่าง พ่อผมไปทำงานรับจ้าง มาซื้อกล้วยให้ผมกินครับ <laughs> ที่พ่อไปเข็นเข่านะครับ เกี่ยวข้าวเจ้าของน้ำ เข็นข้าวด้วย ถ้ามีผู้ใดจ้างก็ไปนะพี่น้อง ช่วงนี้กำลังที่ลงมือเกี่ยวข้าวหยาดน้ำน้ำสุกแน่บ่สุกแน่ก็เอามาตากไว้ สุกบ่ทันแห้งบ่ทันแดงทั่วดอกแต่ว่าให้แต่ใส่น้ำนมเต็มก็โอเคเหลืองกล้วยก็เอาเลย เดี๋ยวน้ำมันจะมาแล้วน้ำมันยิงเอายิงเอาชีวิตชาย love กับคุณนายพิมพ์ก็ประมาณนี้นะครับ แม่ love อาจจะไม่ได้มีคลิปลงบ่อยๆนะครับบ่ว่าบ่ฮู้ว่าสิไปถ่ายคลิปอีหยังมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง <laughs> กลัวแม่แม่ เอฟ ซี เบื่อ แต่แม่ love ก็จะพยายามถ่ายลงเรื่อยๆนะครับ <coughs> ช่วงนี้กำลังพ่อกำลังยุ่งอยู่ เอาเขาเอาน้ำไว้ถ้ากินกันพี่น้อง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพลาย love เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ